แม่มดเอาไหนไหนลองขี่ไม้กวาดสิจับสิ ไปขี่ไม้กวาด
ดิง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 
ปีนกันดิ อุ้ย นี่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 
จะโทรหาตำรวจซะเลยมีโทรศัพท์อยู่ในมือเนี่ย
นี่พิซซ่าพิซซ่า นี่พิซซ่าด้วยค่ะ
ฮัลโหลค่ะตำรวจ
นี่กระทะ นี่เซ็ตกระทะเซ็ตชุดกระทะ
มาจับคุณแม่ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เขามี
ขอบคุณค่ะมาจับคุณแม่เลยนะคะรีบมาค่ะ
ว้าว ไหนลูก โทรหาใคร
โทรหาตำรวจมาจับแม่
โทรหาตำรวจมาจับแม่ทำไม โทรหาตำรวจมาจับแม่ทำไม ฮะ โทรหาตำรวจมาจับแม่ทำไม
ก็แม่จะซื้อของ
อ๋อแม่ไม่ซื้อของให้ก็เลยโทรหาตำรวจมาจับแม่ใช่ไหม
จะกล่าวนี่นู่นนี่แมว
สวัสดีค่ะคุณนกเล็กค่ะตอนนี้คุณนกเล็กก็อยู่ที่หน้าร้านทอย
สวัสดีค่ะเจ๊ค่ะ
อะไรเนี่ย
ถอย
toysrus ใช่ไหม อ๋อเป็นกระเป๋าเป้แล้วมีน้องสะพายหลังโอ้น่ารักจังเลยลูก
คุณแม่ค่ะน้องจะอยากได้อันเนี้ยค่ะ
ค่ะเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดูลูก
คุณแม่
เลย
คุณแม่เนี่ย
นี่ถูกใจมีชุดแต่งตัวให้น้องด้วยอ่ะเป็นตู้เสื้อผ้า
ไม่เห็นเลยหนูชอบอันนี้มากกว่านี้นะ
มันก็เหมือนกันนะลูก
แม่น่า
มันก็อันเดียวกันกับที่แม่จับนั่นแหละ
เฮ้ย
เออเนี่ยเยอะแยะเลย นี่มีไม้แขวนด้วยค่ะนี้
เห็นไหมว่าว้าวไม่มีอันนี้
เลยอ่ะไปเตียงเด็กๆอย่างนี้ด้วยน่ารักจัง
คุณแม่ค่ะน้องจะอยากได้อันนี้จังเลย
นี่ถูกใจดีชุดอาบน้ำชุดอาบน้ำน้อง เบบีเบบี นี่มีอ่างอาบน้ำด้วยนะ
หลอนน้องจะอยากได้อันนี้มากเลยอะค่ะ
ว้าว เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดูก่อนลูกเดี๋ยวดูก่อนอ่ะไปดูก่อน อ๋ออันนี้เป็นชุดทำอาหารใช่ไหมโอ้นี่เป็นร้านเหมือนแบบร้านไอศครีมอย่างนี้นะคะ นี่มีไอศครีมด้วยมีถ้วยมีช้อน
คุณแม่
มีสกู๊ป
ค่ะ แม่
นี่อันนี้เป็นกา ชุดกาน้ำชา เยอะแยะเลย โอ้ น
จะโทรหาตำรวจซะเลยมีโทรศัพท์อยู่ในมือี่เนี่ย
พิซซ่าพิซซ่า นี่พิซซ่าด้วยค่ะ
ฮัลโหลค่ะตำรวจ
นี่กระทะ นี่เซ็ตกระทะเซ็ตชุดกระทะ
มาจับคุณแม่ฉันหน่อยได้ไหมคะ
เขามี
ขอบคุณค่ะมาจับคุณแม่เลยนะคะรีบมาค่ะ
ว้าว ไหนลูก โทรหาใคร
โทรหาตำรวจมาจับแม่
โทรหาตำรวจมาจับแม่ทำไม โทรหาตำรวจมาจับแม่ทำไม ฮะ โทรหาตำรวจมาจับแม่ทำไม
ก็แม่จะซื้อของ
อ๋อแม่ไม่ซื้อของให้ก็เลยโทรหาตำรวจมาจับแม่ใช่ไหม เดี๋ยวเดินดูก่อนเดินดูก่อน
ไม่ หนูฟัง
มันหิ้วเกะกะเดินดูให้ทั่วก่อนลูกว่ามีอะไรบ้าง
อุ้ย อยากเล่นจังเลยอ่ะ
ตรงไหนอีก โอ้กระดานโอ้อันนี้น่ารักจัง
ก็ได้
โอ้นี่มีความแข็งแรงดีนะ สวยนะอันเนี้ย โอ้โหแต่ต้อง 2,200 ไงแพงอ่ะ
ก็รีวิวไปแล้วไง
จ้ะรีวิวไปแล้วไม่สนใจเนาะ อันเนี้ย
เครื่องอะไรอ่ะ
น้องเนี่ย
น้องทำอะไรอ่ะ ฮะ
น้องไม่ได้ทำอะไร ใช่ไหม เป็นของเล่นนะจะเป็นตุ๊กตาแบบอย่างเงี้ยอยู่ข้างในโอ้อ๋อนี่นี่นี่เป็นแบบเนี้ย เป็นกิฟต์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอ้น่ารักเชียว โอ้เปิดออกมาเป็นชื่อประเทศด้วย ชื่อเมือง เป็นเหมือนกล่องของขวัญ โอ้น่ารักจัง โอ้อันนี้เป็นการ์ตูนจากดิสนีย์ ตัวการ์ตูนเล็กๆของสะสม อันนี้มีอะไรเออเอาเป็นการ์ตูนอยู่ข้างใน โอ้นี่นี่นี่ นี่ก็น่ารัก นี่ นี่เป็นตัวใหญ่เลย ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้นี้
เจ้าตัวนี้
แมว แมวแมว
ไหน
เพชร แหม น่ารักมาก นี่เป็นเสือ นะ กระจุกกระจิกน่ารักจริงๆอย่างนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นโพนี่ โอ้อันนี้เป็นเซตบาร์บี้ค่ะ นี่บาร์บี้เป็นนักร้อง โอ้โหแพงมาก1,500คุณ
อยากได้แนวเครื่องทำ
อ๋ออันนี้เป็น เซตเหมือนแบบว่าทำผมบาร์บี้ นะ
ว่าเอาจะถูกมาไม่
นางเงือกบาร์บี้ด้วย
เจ้าง
นี่มีหางนางเงือกบาร์บี้ด้วยค่ะ
ว่าบาร์บี้ด้วย
พิก และของเพื่อน อันนี้ครอบครัวของเปปป้าพิก
ปิ๊กปิ๊ก คือ
พ่อหมูแม่หมูเปปป้าแล้วก็จอร์จ
จะไม่กล้าค่ะ
นี่มันมีการ์ตูนตอนนี้ด้วยนะเนี่ย ตอนที่แบบมีเรืออย่างเงี้ย
เฮ้ย
อ๋อเปปป้าเล่นสไลเดอร์
บู
นี่รถของเปปป้า โอ้โหดูรถของเปปป้าสิน่ารักจัง ถูกใจถูกใจเดี๋ยวร่วงหรอก
พ่อหน่วยอ่ะซื้อ
นี่ น่ารักเลยอ่ะ เอา เป็นรถไฟของมิกกี้เมาส์มินนี่เมาส์
C D E F G H I J K
อันนี้ก็ มีมินนี่เมาส์ด้วย
L M N P. อยากคุยกับคนอื่นได้ไหมเนี่ย
นี่ตัวต่อ นี่ตัวต่อก็มีนะคะนี่มีตัวต่อด้วย นี่แบบนี้ก็มีเป็นตัวต่อไม้ค่ะ มีของเล่นพัฒนาการด้วย อย่างนี้ก็ได้นะคะอย่างนี้ก็มี นี่รูปสัตว์ก็มีนะ ตึ๊ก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  ตึ๊ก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 อย่างเงี้ย โอ้ กล่องใหญ่ก็มีนะนี่ Kisses at ไอศครีม
ซื้อยังแม่
ยังนี่ใครสโนไวท์ นี่ลาพันเซลใช่ไหมไม่ใช่
เจ้าหญิงโอล่า
ออโรราใช่ใช่เจ้าหญิงออโรรานี่อลิส นี่
นี่เจ้าหญิงเมอร์เมด
นี่เจ้าหญิงลาพันเซล ผมยาวเฟ้ยเลย
นั่น น้องเจนหญิงพรินเซส
princess ลูก น่ารักจัง นี่มีไดโนเสาร์ด้วยนิ่มด้วย ถูกใจลองจับดูสิ
เห็นนิ่มเลย
นี่ไงนิ่มไหม
ไม่นิ่ม
เนี่ยท้องมันนิ่มนิ่มนิ่มด้วยอ่ะ
โอ้ปีศาจ
นี่ โอ้ตัวเลอะเลยถูกใจนิ่มด้วยอ่ะ
โอ้ปีศาจไม่มีใครไปจับข้างหลังเลยเลียโอ้ยข้าโดนมันข้าโดนมัน้
โอ จัมโบ้ไดโนเสาร์จัมโบ้
ข้าโดนมาด้วยข้าโดนมาด้วยเธอข้าโดนมาด้วยเธอ
โอ้ ปลาฉลาม ถูกใจฉลามบุก
ข้าโดนมาด้วยเธอ
ฉลามบก ตัวเบลอเลย
ฮ่าอ้าวฮ่าจะกิน ดูไปช่วยข้าด้วยได้ไหมโอ้หาตำรวจกันดีกว่า
จระเข้มาแล้ ว ว้า
โลครับฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับตำรวจเจออะไรแค่
จระเข้มันนิ่มอ่ะข้างในมันโป่งๆอ๋อ
อ๋อ ตำรวจมาแล้วเหรอเว้ย
มีสูบลมเข้าไปได้ด้วยข้างใน
ตำรวจเล่นจระเข้
ต้องมีโลมา นี่ค่ะ
ค่ะเฮ้ย เอาไปเล่ามือครับ
เสาด้วย
หมอตุ๊กแก่
ตาไดโนเสาร์
อ๋อ ได้ครับ จะไปโคตรครับ
ค้อน อ๋อมันเบา ค้อนมีค้อนด้วยนะคะ มีดาบนะจ๊ะ
นะคะจะมารีวิว
นี่ นินจาเต่า ฮะกัปตันอเมริกา นี่กัปตันอเมริกา นี่มี ใส่เป็นนินจาเต่าด้วยอ่ะโอ๊ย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  นี่กัปตันอเมริกา มีนินจาเต่าด้วยอ่ะ มีดาบมีดาบ
ฮันน่ะ เฮ้ย
มีดาบ นี่ ว้าวว้า
แหลมไหม ไม่แหลม
โอ้อันนี้มันเป็นแป้นแผ่นกระโดดนี่พี่โอ
ใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อไม่กระโดดกระโดดเด้งเด้งเด้ง
ใช่แผ่นกระโดดเด้งๆไง ขี่ไม้กวาดเร็ว มาขี่ไม้กวาด มาขี่ไม้กวาดเร็วขี่
เหมือนแบบนี้เลยอ่ะตรงผงมันเหมือนแบบเนี้ยดู
เอาไม้กวาดไม่เขาเอาไว้ขี่เวลาแสดงเป็นแม่มดเอาไหนไหนลองขี่ไม้กวาดสิจับสิ ไปขี่ไม้กวาดเอ้ยปีนกัน
ดิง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 
อุ้ย ใส่เหมือนเดิม <laughs> เอาขี่ไหม
แตงแรงแรงแรงแตงแรงแรงแรง
นี
แม่จ๋าเลื่อนสกูตเตอร์
่ ว้า
มีที่เลื่อนสกูตเตอร์ด้วยนะคะนี่
จ้า ไหน
น่าสนุก
สเก็ตบอร์ดเขาเรียกสเก็ตบอร์ดอะลูก
เอาลองมา ยกมาเล่นนะ ยกมาเล่นนะ
ไม่เล่นไม่ได้เดี๋ยวล้ม หัวแตกเลยอันนี้ไงที่ เด็กเขาเอาล็อกกับรองเท้าอะแล้วมันก็เป็นสเก็ตอะ
อ๋อ อ๋อ
ทีแรกก็คิดว่าเขาซื้อมาแล้วมันก็ติดกับรองเท้ามาที่ไหนได้คือแบบ ล็อกกับรองเท้าได้
เหรอ
ซื้อไปแล้วก็ล็อกกับรองเท้า1,099 บาท
ยังเล็กอยู่อะเล่นไม่ได้หรอก
ใช่เดี๋ยวล้ม อ๋ออันนี้เป็นเซตปาร์ตี้วันเกิดได้ด้วยนะคะเนี่ย นี่เป็นจาน วันเกิด Happy Birthday Happy Birthday
ธง
นี่มีธงประดับงานวันเกิดด้วย Happy Birthday to you นะจ๊ะนี่ สำหรับจัดงานวันเกิดนะ เดี๋ยวมีงานวันเกิดอะไรมาจัดงานวันเกิดดีไหม
ว้าว
อ๋อจ้าห่วงชูชีพไว้นะ
แล้วมีอันนี้ด้วยนะคะ
จ้า
นี่เล
ไหนมีอะไรลูกมีอะไรอ๋อมีที่หมุนหมุนใช่ไหม
ย
เล่นไง <laughs>
คดีน้องถูกใจทำไม่เป็นนะคะ
เธอไปอีก เดี๋ยวมันโดนกัน นี่ <laughs> โอ้ยถูกใจช่วยแม่ด้วยแม่โดนฟันหัว
ไหน มาดูหน่อย
ถูกใจแม่โดนฟันหัวช่วยแม่ด้วย
แม่มานี่หน่อย
โอ้ย ฟันหัวช่วยแม่ด้วยมาสิ ช่วยแม่ด้วย
ไม่จะเล่น
หมวกโจรสลัด สเปโร่
แม่มานี่
นี่เราต้องใส่
แม่
ปิดตาด้วยข้างหนึ่ง
มีอันนี้ด้วย แม่มานี่ด้วย
นี่ถูกใจแม่ใส่หมวกแม่เป็นกัปตัน
หนูเวนด้วย
แม่เป็นโจรสลัด หนูอยากเป็นโจรสลัดด้วยเปล่า
คุณแม่ค่ะเราเป็นโจรสลัดกันนะคะ
ใช่ค่ะเราเป็นโจรสลัดกัน
ฮ่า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  ฮ่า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  ที่นี่เป็นมี
นี่แก้วน้ำแก้วน้ำผี โอ้แก้วน้ำผีอ้าวชนแก้ว ชนแก้ว
เติมน้ำเติมนะคุณแม่ค่ะหนูจะไปขอกินน้ำได้ไหมคะ
เติม ค่ะ
ฉัน คุณแม่
โอ้โห <laughs> เอาพอแล้วมา
พอดีว่างทุกวันเลยนะคะ จะมาส่งใช่ไหมคะ แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ